สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gatak Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินจะมารีวิวแอปครอบลิงก์นะคะ เป็นแอปครอบลิงก์ได้เงินจริงๆนะ คือเราจะเอาลิงก์ที่เราต้องการจะครอบนะมาใส่ตรงนี้ แล้วก็กดย่อตรงนี้ ย่อลิงก์ได้ตังค์นะคะ ก็คือพอเราย่อเสร็จปุ๊บเราเอาลิงก์ที่เราย่อไปให้เพื่อน หรือให้คนอื่นคลิก เราก็จะได้ตังค์แค่นั้นแหละ อันนี้นะคะคือตัวอย่างลิงก์ที่แอดมินย่อไว้แล้ว เดี๋ยวย่อให้ดู สมมติว่าแอดมินมีลิงก์นี้นะ เป็นลิงก์ไฟล์เอกสารลิงก์ไดรฟ์อะไรก็ได้ ลิงก์เว็บลิงก์อะไรก็ได้ เอามาย่อตรงนี้ใช่ไหม กดย่อ เสร็จแล้วเราจะได้ลิงก์หน้าตาแบบนี้ กดสำเนาก็คือคัดลอกนะคะ จากนั้นวางออกมาก็จะเป็นลิงก์หน้าตาแบบนี้ เราก็เอาไปแปะที่ไหนก็ได้ แล้วถ้ามีคนคลิกลิงก์ของเราเราก็จะได้ตังค์แค่นั้นแหละ ง่ายๆ ซึ่งเว็บนี้จะถอนเข้า paypal นะคะ ถอนเข้าอัตโนมัติครั้งละ 5 ดอลลาร์ ครั้งละ 5 ดอลลาร์นะ นี่ อันนี้คือที่ถอนไปล่าสุดเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2021 ปีนี้นะคะ ได้ 5.99 ดอลลาร์ โอเค การันตีว่าจ่ายจริง ใครอยากจะเล่นนะคะ เว็บย่อลิงก์นี้เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ใต้คลิปนะคะ โอเค จบแล้วแค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย